สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ เรื่องเล่าข่าวเด็ด ไม่สนเรื่องอดีต แตงโมนิดาประกาศช่วยเหลือต่ายมนัสนันท์แฝดรุ่นน้อง กลายเป็นข่าวสะเทือนใจชาวโซเชียลอย่างแรง กับกรณีของต่ายมนัสนันท์อดีตดาราตัวประกอบในภาพยนตร์เรื่อง แสบสนิทศิษย์ส่ายหน้า และโกยเถอะโยม ปัจจุบันต่ายมนัสนันท์จากเด็กสาววัยใสสวย และมีงานในวงการบันเทิงมากมาย กลับกลายเป็นหญิงสาวที่ร่างกายซูบผอม หัวเกรียน แทบไม่เหลือเค้าโครงความสวยเดิม มีอาการหวาดระแวงอยู่ตลอดเวลา โดยมีคนจำนวนมากเห็นภาพดังกล่าวแล้ว ต่างแสดงความเห็นใจ ไม่อยากให้ซ้ำเติมอดีตดาราสาว รวมทั้งอยากให้มีหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เข้าไปช่วยเหลือพาไปรักษาอาการป่วยด้วย ล่าสุดเหมือนว่าจะมีความหวังแล้วค่ะ เมื่อแตงโมนิดาได้โพสต์ภาพอดีตฝาแฝดรุ่นน้อง พร้อมที่จะช่วยเหลือ โดยแตงโมได้โพสต์ภาพพร้อมแคปชั่นที่ว่า ไม่รู้ระหว่างทางมึงเจออะไรมาบ้าง ไม่เป็นไรกูไม่สน ตอนนี้เป็นห่วงมาก จะพยายามช่วยเท่าที่จะทำได้ยายแฝด เห็นแบบนี้แล้วเชื่อว่าอีกไม่นาน คงจะมีการช่วยเหลือจากคนในวงการบันเทิงไม่มากก็น้อยค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก siamnews.com อย่าลืมกดติดตาม พร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ